4 สิ่งที่สำคัญสำหรับฉัน เคยสังเกตตัวเองไหมคะว่า เราให้ความสำคัญกับอะไรในชีวิตมากที่สุด บางทีการหยุดคิดทบทวนเรื่องนี้สักนิด อาจช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น และนำไปสู่การใช้ชีวิตที่เป็นสุขยิ่งขึ้นก็ได้ ในชีวิตของเรามีเรื่องราวและสิ่งต่างๆมากมายที่เข้ามาเกี่ยวข้อง หลายครั้งที่เราต้องตัดสินใจว่าสิ่งใดควรค่าแก่การใส่ใจ และสิ่งใดควรปล่อยผ่าน ฉันมักบอกตัวเองอยู่เสมอว่าอะไรสำคัญหรือไม่สำคัญสำหรับตัวฉัน และพบว่าเมื่อเราให้คุณค่ากับสิ่งที่มีความหมายอย่างแท้จริง ชีวิตจะเรียบง่ายและมีความสุขมากขึ้น คุณสามารถลองนำวิธีคิดแบบนี้ไปใช้ได้ ไม่สงวนลิขสิทธิ์ค่ะ และนี่คือ 4 สิ่งที่ฉันยกให้เป็นหัวใจสำคัญในชีวิต 1. การได้อยู่คนเดียวสำคัญมากสำหรับฉัน ฉันชอบอยู่คนเดียวค่ะ ชอบมีพื้นที่ส่วนตัวที่เป็นของตัวเอง ชอบบ้านที่สวยงาม สะอาด และปลอดภัย แค่นี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับฉัน ฉันไม่จำเป็นต้องมีบ้านหลังใหญ่โต หรูหรา มีสวนกว้างขวาง เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับฉัน คือความรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยที่ได้อยู่บ้าน ฉันเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับพื้นที่ส่วนตัวและความสงบ บ้านสำหรับฉันจึงต้องเป็นสถานที่ที่ให้ความรู้สึกปลอดภัยและสวยงาม แต่ไม่จำเป็นต้องใหญ่โตหรือหรูหรา บ้านไม่ใช่เพียงสิ่งก่อสร้าง แต่เป็นที่ที่ที่ฉันสามารถพักผ่อนทั้งร่างกายและจิตใจ เป็นมุมสงบที่ฉันได้อยู่กับตัวเอง ทำความเข้าใจตัวเอง และปลดปล่อยความคิดที่วุ่นวายออกไป การได้อยู่คนเดียวในบ้านที่อบอุ่น จึงเป็นสิ่งที่ฉันให้ความสำคัญเหนือสิ่งอื่นใด 2. การมีหนังสือให้อ่านสำคัญมากสำหรับฉัน หนังสือเปรียบเสมือนประตูสู่โลกใบใหม่ ทุกครั้งที่ได้อ่านหนังสือดีๆ ฉันรู้สึกเหมือนได้ออกเดินทางไปในดินแดนที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจ ความรู้ใหม่ๆ หรือการเปิดมุมมองต่อชีวิต แม้ว่าฉันจะไม่ได้ต้องการครอบครองหนังสือทุกเล่มก็ตาม บางเล่มแค่ได้หยิบมาอ่านในห้องสมุดก็เพียงพอแล้ว ความสำคัญไม่ได้อยู่ที่การเป็นเจ้าของหนังสือ แต่เป็นการได้รับความรู้และประสบการณ์จากมัน หนังสือเป็นเหมือนเพื่อนคู่คิดของฉันค่ะ ฉันชอบอ่านหนังสือหลากหลายแนว ไม่ว่าจะเป็นนิยาย วรรณกรรม หรือหนังสือเกี่ยวกับการพัฒนาตนเอง การได้อ่านหนังสือดีๆ ทำให้ฉันได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้เปิดโลกทัศน์ และได้พบกับแรงบันดาลใจมากมาย ฉันไม่จำเป็นต้องมีหนังสือเป็นของตัวเองมากมายนัก เพราะห้องสมุดก็มีหนังสือให้ยืมอ่านได้อย่างจุใจ 3. การเดินทางสำคัญสำหรับฉัน ฉันรักการเดินทาง เพราะการเดินทางทำให้ฉันได้สัมผัสกับสิ่งใหม่ๆ และเปิดมุมมองที่กว้างขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยธรรมชาติ สถาปัตยกรรมที่งดงาม หรือเพียงแค่เส้นทางที่เงียบสงบ ฉันต้องการเดินทางด้วยพาหนะที่สะดวกและปลอดภัย ไม่จำเป็นต้องเป็นรถยนต์หรูหรือเครื่องบินที่หรูหรา ความสุขจากการเดินทางไม่ได้ขึ้นอยู่กับความทันสมัยของพาหนะ แต่อยู่ที่ประสบการณ์และเรื่องราวระหว่างทาง อีกเหตุผลหนึ่งที่ฉันชอบการเดินทางเพราะฉันชอบออกไปสัมผัสโลกภายนอก ชมธรรมชาติ และเรียนรู้วัฒนธรรมที่แตกต่าง ฉันไม่จำเป็นต้องเดินทางด้วยพาหนะที่ทันสมัยหรูหรา แค่มีพาหนะที่สะดวกสบายและปลอดภัย ก็เพียงพอสำหรับการเดินทางแล้ว ฉันชอบการเดินทางแบบเรียบง่าย เน้นสัมผัสประสบการณ์จริง มากกว่าการไล่ตามสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นกระแส 4. การได้กินอาหารอร่อยสำคัญสำหรับฉัน อาหารไม่ใช่เพียงสิ่งที่เติมพลังให้ร่างกาย แต่ยังเติมเต็มจิตใจของฉันด้วย ฉันชอบที่จะออกไปกินข้าวนอกบ้านบ้างในบางครั้ง เพื่อสัมผัสบรรยากาศที่แตกต่างและรสชาติใหม่ๆ แต่สิ่งที่ฉันให้ความสำคัญไม่ใช่ความหรูหราหรือความอินเทรนด์ของร้านอาหาร ฉันไม่ได้กินเพื่ออวดใคร แต่กินเพราะความสุขและความรื่นรมย์ในสิ่งเรียบง่ายนั้นต่างหาก อาหารอร่อยเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความสุขมากขึ้นค่ะ ฉันชอบออกไปทานอาหารนอกบ้านบ้างเป็นครั้งคราว เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศและลิ้มลองเมนูใหม่ๆ แต่ฉันไม่ได้ทานเพื่อให้ทันสมัยหรือเพื่ออวดใคร ฉันทานเพราะอยากมีความสุขกับรสชาติของอาหาร และอยากแบ่งปันความสุขนี้กับคนที่เรารัก สิ่งอื่นๆที่ไม่สำคัญ นอกเหนือจาก4สิ่งนี้ ฉันมองว่าสิ่งอื่นๆไม่ได้มีความสำคัญเท่า แม้ว่าบางเรื่องจะดูเหมือนมีความหมายเมื่อมองจากภายนอก แต่ถ้าลองพิจารณาให้ลึกลงไป จะพบว่ามันอาจเป็นเพียงสิ่งฉาบฉวยที่เราไม่จำเป็นต้องเสียเวลาและพลังงานไปกับมัน สิ่งสำคัญในชีวิตไม่จำเป็นต้องมากมาย ขอเพียงแค่สิ่งที่เรารักและมีคุณค่ากับเราอย่างแท้จริง ชีวิตก็สามารถมีความสุขได้อย่างเรียบง่ายค่ะ เหตุผลที่ฉันเลือกให้ความสำคัญกับ4สิ่งนี้ ความเรียบง่าย ฉันเชื่อว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่การมีสิ่งของมากมาย แต่มาจากการรู้จักพอเพียงและมีความสุขกับสิ่งที่เรามี ประสบการณ์ ฉันให้ความสำคัญกับประสบการณ์มากกว่าวัตถุ เพราะประสบการณ์จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต ความเป็นตัวของตัวเอง ฉันอยากใช้ชีวิตที่เป็นตัวของตัวเอง ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใคร ไม่ต้องตามกระแส การที่เราได้รู้จักตัวเอง และรู้ว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต จะช่วยให้เราตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง และใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากขึ้นค่ะ คุณล่ะคะ อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณ ลองมาแบ่งปันกันนะคะ